สวัสดีครับ เจออีกหนึ่งรังครับผม อยู่ต้นมะม่วงนะครับ ต่ำๆครับรังนี้ ไม่สูงนะครับ นะครับผม ใกล้ๆครับ รังใหญ่ๆเลยครับ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ สวยนะครับรังนี้ครับ นี่ครับ สวยครับ สวย นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ โอ้ย มดแดงกัดครับ ครับ อยู่ข้างหลังครับ สุดยอดอีกแล้วครับ นี่คือไม่ได้ตามเจอนะครับ คือแม่พูนเขาบอกมาว่าอยู่ต้นมะม่วง ก็เลยจะมาจัดการครับ เหนื่อยอยู่ ขึ้นต้นมะม่วงมา ถือว่าไม่สูงนะครับ โอเคครับผม เตรียมอุปกรณ์ก่อน
วัดที่ไหนจะแตก เยอะเลยดิ ยังเหมาะอ่ะ เฮ้ย ยังเหมาะอ่ะ ยังต่ำ พัดไปยังไกล มาทำนี่ มดแดง มดส้ม อุปสรรคคือมดส้ม อุปสรรคคือมดส้ม
มดแดงมดแดง
มุมพ่อหัวน้ำติดแต่บดติดครับพี่
เยอะเนาะ
หมอมีอะไรลงเนี่ย ที่กับดังไฟ มันต้องปีนะ
กล้องเหี่ยวไว้
ภายในไร่
หายแล้วค่ะ หลังสวยครับพี่น้องครับ หลังสวยครับผมหลังสวย
<laughs> เย็นคือเออเนาะ
สุดยอดครับหลังนี้ บอกได้คำเดียวสุดยอด มดแดงโคตรเยอะเลยครับ กัดเต็มเลย โอ้โหรังผึ้งไม่เห็นเลย มีแต่ควัน
เฮ้ยเฮ้ยปัดขนาดนั้นไอ้ จุบเหรอจุบเหรอ
โอ้ย ไม่เห็นรังผึ้งครับไม่เห็นรังผึ้งเอาควันออกก่อนแป๊บนึงครับ นี่ เห็นกันไหมครับ สุดยอดครับผมสุดยอดรังนี้ สวยสวย ขออนุญาตตัดนะครับ
ตัดตามห้อยนะเว้ย อี ตัดตามห้อยดิมันว่างๆนะเว้ย โอ้อีนะ โอ้
โอ้ ไม่หล่น
ฮี โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่อง
โอ้ย เต็มหมดแล้วครับ แม่ผึ้ง เต็มหน้าผมหมดเลย เป็นอะไรที่ยอดมาก อัน ท่านมัดยังไงเนี่ย แกะโคตรยากเลย เอา
เลย
เชือกพันพี่ <laughs> เอา รับได้ยัง โอเคครับ
เอาไป
หัวน้ำสวยครับพี่น้องครับ โอ้ยมองตรงนี้มองไม่เห็นครับ
ตัดไปเสียวเปล่า
มองนี้แนมไม่เห็นครับ ไป ขอหัวน้ำครับพี่น้องครับ
สุดยอดครับ เลี้ยให้หมดครับเลี้ยให้หมด เฮ้ยอย่าแทกอย่ากระแทก แตกดูก็พี่
แดง
ไม่ใช่เอฟเฟกต์ครับอีกอะ
อะไรนะ
ไม่ใช่เอฟเฟกต์ครับอีกอะ
ต้องใช้เอฟเฟกต์เหรอ
ไม่ใช่เอฟเฟกต์
เออ อ่ะอัน รับครับผม ตอนนี้เต็มหน้าผมหมดครับ โอ้ย แต่ดีนะไม่ต่อย เอ้ามีดเด้อ ลงแล้วนะโอ้ย กิ่งไม้หนีบขา เสร็จครับ ภารกิจ โอ้ยขออนุญาตลงแป๊บนึงครับ นี่ครับ โอ้ ให้ช่วยหน่อยเอามาใส่มือให้หน่อย สรุปยอดครับผมอันยืดมาอีกหน่อย สรุปยอดครับผม หลังสวยๆครับกับหัวน้ำสวยๆโอเคครับผมสวัสดีครับ
สูงมากครับ